สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับช่อง บ่าวยันพาม่วนพาเลาะนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาทำเหยื่อตกปลานิล ในหมายธรรมชาตินะครับ ในสูตรของบ่าวยันเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ มาดูส่วนผสมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฮเกรดปลานิลนะครับ เบอร์เก้าเก้าสามสามนะครับ นี่กากมะพร้าวนะครับ อบแห้งนะครับ แล้วก็เป็นหัวเชื้อกลิ่นนมแมวนะครับ หัวอาหารปลาดุกครับ แล้วก็ ไผ่เขียวนะครับ ขนมปังไผ่เขียวของโปรวันนะครับ แล้วก็ไข่ไก่นะครับหนึ่งฟอง แล้วก็ลำสดนะครับ ผมจะใช้เป็นลำสดนะครับ ไม่ใช่ลำคั่วนะครับ แล้วก็เป็นกะทิกล่องนะครับหนึ่งกล่องนะครับ เดี๋ยวมาลองผสมกันดูเลยนะครับว่าจะใส่อะไรก่อนนะครับ เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ เรามาเริ่มส่วนผสมแรกเลยนะครับ ผมจะเริ่มใส่ ขนมปังนะครับ ไข่เขียวก่อนนะครับ หนึ่งถุงนะครับ ผมจะใส่หมดเลยนะครับ แล้วก็ จะต่อด้วย ลำสดนะครับ อันนี้ผมก็จะใส่หมดเหมือนกันนะครับ และตามด้วย นะครับ ไฮเกรดเก้าเก้าสามสามนะครับ เป็นไฮเกรด บดละเอียดนะครับไฮเกรดปลานิลนะครับ ใส่หมดเลยนะครับนี่ ซองนี้ผมซื้อมา สามสิบบาทนะครับ ใส่หมดเลยครับ อันนี้ จะเป็นอาหารปลาดุกนะครับ ผมซื้อมาซองหนึ่งก็ สามสิบบาทนะครับ แต่ผมจะใส่ครึ่งหนึ่งอันนี้ ผมใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออีกก็เหลือประมาณสิบห้าบาทนะครับ ผมจะใส่ หมดเลยนะครับ แล้ว ตามด้วยนะครับ กากมะพร้าวอบแห้งนะครับ อันนี้ผมจะใส่ไปก่อนประมาณ หนึ่งกำมือนะครับหนึ่งกำมือกำใหญ่ๆนะครับ และผมก็จะ ตอกไข่ไก่นะครับ ลงไปนะครับหนึ่งฟองนะครับ หน้าตาก็จะออกมา ประมาณนี้นะครับ จะมี นะครับไข่ไก่นะครับ หน้าตาก็จะออก ประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีไข่ไก่นะครับ ผมใส่แค่ ถึงไข่ไก่นะครับ แต่ส่วนผสมทุกอย่างก็ใส่หมดแล้วนะครับ ผมจะคนให้เข้ากันนะครับ ข้อควรระวังนะครับ นี้นะครับ ขนมปังนะครับ เวลา มัน อยู่ที่ร้านนานๆนะครับ มันก็จะเป็นก้อนนะครับถึงเขาจะบดมาแล้วนะครับ แต่มันก็ยังเป็นก้อนอยู่นะครับ เราต้องเอามือ บี้บี้บี้ออกนี่ครับ ส่วนที่เป็นก้อนนะครับ แล้วพอคนเข้ากันนะครับ ดูหน้าตาครับ มันจะออกเป็นออกสีเขียวๆนะครับ นี่ครับ แต่ก็ยังเป็นผงอยู่นะครับ แต่ขั้นตอนนี้นะครับ ผมจะ ใส่กะทินะครับ กับหัวเชื้อนมแมวนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ สำหรับกะทินะครับ ผมก็ จะเทใส่ขวดนะครับ กะทิกล่อง ยี่สิบสามบาทนะครับ ผมจะใส่หมดเลยนะครับ แล้วก็ หัวเชื้อนมแมวนี่ครับ ผม จะใส่ ประมาณสองฝานี่ครับ สองฝาของขวดนี่ครับ แล้วก็เทผสม แล้วก็ เขย่าให้เข้ากันนะครับ แล้วผมก็จะใส่หมดเลยนะครับ ใส่เลยครับ ใส่จนหมดเลยนะครับ ผมจะคนอย่างนี้นะครับ จะมือคนๆอย่างนี้ครับ ผมจะไม่กำหรือว่าบีบหรือว่านวดนะครับ มือเข้าเขา ให้เข้ากันนะครับ ครับมันก็จะออก เป็นสี เขียวๆนี่ครับ ก็จะไม่เปียกนะครับแค่ พอกำเข้าหากันติดนี่ครับ ผมจะไม่นวดเพราะว่า เพื่อไม่ให้ เนื้อ ของขนมปังหรือว่านี่มันเละนะครับมันจะเกาะตัวกันมันจะไม่แตกตัวนะครับ นี่ครับอันนี้พอดีแล้วครับ ผมก็จะหมักไว้นะครับหนึ่งคืนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็ ตกได้เลยนะครับหมักไว้หนึ่งคืนนะครับ สำหรับเหยื่อ ตกปลานิลหมายธรรมชาตินะครับ ของผมนะครับก็ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปทำเหยื่อ ตกปลานิลหมายธรรมชาตินะครับผมก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมทุกคอมเมนต์นะครับติดตามให้กำลังใจช่องบ่าวยันมาโดยตลอดนะครับขอบคุณมากๆครับ